พ่อสฤษฐี พงนิน แก่เล็ก เป็นลูกของปู่ไพศาลและย่ากรุณพงนิน มีพี่น้องทั้งหมด 11 คน พ่อสฤษฐีเป็นคนที่ 7 แม่ นางรัชนีพงนิน บ็อกซ์ เป็นลูกของอากงอัครวัตรจินภักดีชูพงษ์เดิมชื่อสิบเอกอารมณ์จินภักดี กับนางกิมลุย จินภักดี มีพี่น้อง9 คน แม่รัชนีเป็นคนที่ 4 ปัจจุบันพี่น้องมีชีวิตเหลืออยู่ 5 คน และได้ร่วมเป็นประธานในการอุปสมบทครั้งนี้ 1. นายชัยวัฒน์ จินภักดีชูพงษ์ หน่อย ประกอบอาชีพผลิตหมูยอ 2. นางสาวสุภาวี จินภักดีชูพงษ์อุเดิมชื่อ นางสาวสิริลักษณ์จินภักดี สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยปทุมธานี สาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ปัจจุบัน ประกอบอาชีพตัวแทนประกันชีวิต บริษัท AIA จำกัด และเป็นกรรมการผู้จัดการ บริษัท AAU จำกัด นางสาวสุภาวีได้ผ่านการอบรมหลายหลักสูตร เพื่อให้เป็นมืออาชีพ ในการแนะนำการประกันชีวิต การวางแผนทางการเงิน และการลงทุน ดังนี้ หลักสูตร Advisor Branding ที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2557 ได้ผ่านการอบรมที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.สิ่งที่น้าสาวยึดมั่นตลอดระยะเวลาการทำงานกว่า 20 ปีคือ 1. ความซื่อสัตย์ 2. ความรับผิดชอบ 3. ประโยชน์ลูกค้ามาก่อนเสมอ 3. นางสาวจินดาภา จินภักดีชูพงษ์ป้อม เดิมชื่อนางสาวอารีรัตน์จินภักดี สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงแผนกบัญชีจากวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี ประกอบอาชีพค้าอาหารทะเลสดและแช่แข็ง ทั้งส่งและปลีกอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี 4. นายพลภาขุน เศรษฐยาบดี ก่อน เดิมชื่อนายอนุสรณ์จินภักดีสำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชา วิศวกรรมไฟฟ้า เกียรตินิยมอันดับ 2 เดิมทำธุรกิจอาหารทะเลแช่แข็ง สานต่อจากแม่กิมหลุย ปัจจุบันเป็นผู้ก่อตั้ง G-Gas Group ปัจจุบัน พ่อและแม่ได้ประกอบอาชีพธุรกิจแก๊ส LPG ร่วมกับน้องชายของแม่ คือนายพลพาขุน เศรษฐยาบดี ในนาม G Gas Group ประกอบด้วย โรงบรรจุแก๊ส LPG 2 โรงบรรจุ และสถานีบริการแก๊ส LPG ในจังหวัดสระบุรี นครปฐม ราชบุรี ระยอง จันทบุรี รวม 14 สาขา และอีก 2 สาขากำลังก่อสร้างที่อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ในปี 2541 แม่และพ่อได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกโรทาเรียนของสโมสรโรตารี่พระราเมศวร ลพบุรี โดยได้รับการชักชวนจากอดีตจำนงจินดา และในปี 2546 ได้มีโอกาสตอบแทนคุณแผ่นดิน โดยได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี ในปีนั้นได้จัดทำหลายโครงการให้กับท้องถิ่นเมืองลพบุรี อาทิเช่น 1. จัดหาทุนร่วมซื้อเครื่องอัลตราซาวด์ซึ่งมีมูลค่ารวม 6,200,000 บาท มอบให้กับศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคจังหวัดลพบุรี 2. จัดซื้ออุปกรณ์ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ มูลค่า 380,000 บาท ให้กับโรงเรียนสาธิตเทพสตรี 3. จัดซื้ออุปกรณ์การเรียนเพื่อเด็กนักเรียนซึ่งมีมูลค่ารวม 110,283 บาท ให้กับนักเรียนยากจนในจังหวัดลพบุรี 4. การทำโครงการตรวจรักษาผ่าตัดตาและหูให้กับชุมชนชัยบาดาลที่โรงพยาบาลชัยบาดาลและโรงพยาบาลบ้านหมี่ โดยโครงการทั้งหมดที่ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี เนื่องจากได้รับความร่วมมือและความเสียสละจากมวลมิตรโรทาเรียน ภาค 3350 ประเทศไทย และต่างสโมสรโรทารี่ต่างประเทศ จากการตั้งใจทำงาน อุทิศตนให้กับชุมชน และสังคมบ้านเกิดทำให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ทั้งจากจังหวัดลพบุรี และศูนย์โรตารี่แห่งประเทศไทยดังนี้ 1. นายกดีเด่น 1 ใน 5 ของภาค 3350 2. สโมสรดีเด่น 3. สโมสรมือทอง 4. บุคคลตัวอย่างของจังหวัดลพบุรี ในปี 2533 พ่อและแม่ได้ให้กำเนิดเจโบ นางสาวปฐมพร พงษ์นิน โบ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2533 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับอนุบาลและประถม จากโรงเรียนบรรจงรัฐ ระดับมัธยมต้น จากโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์จังหวัดลพบุรี ระดับมัธยมปลาย จากโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย จังหวัดลพบุรี ระดับปริญญาตรี คณะวิทยาลัยนานาชาติเพื่อศึกษาความยั่งยืน เอกการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และการจัดการภาคบริการ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ประวัติการทำงาน ปัจจุบันเป็นนักพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนที่กิจการเพื่อสังคม บริษัท Local Alike จำกัด รางวัลที่ได้รับ ศิษย์เก่าดีเด่น คณะวิทยาลัยนานาชาติ เพื่อศึกษาความยั่งยืน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ นายรัฐพล พงษ์นิน เกิดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2535 จบการศึกษาระดับอนุบาลและประถมศึกษา จากโรงเรียนบรรจงรัฐ ระดับมัธยมต้น จากโรงเรียนสาธิตเทพสตรี ระดับมัธยมปลาย จากโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ในขณะที่เรียนชั้นมัธยมปีที่ 6 ได้เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยน Rotary Youth Exchange ของ Rotary ที่สหรัฐอเมริกา รัฐมิสซูรี เมืองลีซัมมิต เป็นระยะเวลา 1 ปี และได้เข้าศึกษาแลกเปลี่ยน จนจบการศึกษาชั้นมัธยม ที่ลีซัมมิตเวสต์ไฮสคูล ระดับปริญญาตรี สอบเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาค Twinning Engineering Programs หรือ TEP เป็นโครงการศึกษาที่ประเทศไทย 2 ปี และเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ 2 ปี ซึ่งในปีหน้าจะต้องเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษตามแผนการศึกษาของโครงการ